สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> มาในแปลกแหวกแนว เว้ย เจ๊แดงก็มีเจตนาสิให้ท่านผู้ชมมีความสุขถ่ายรูปแคปหน้าจอ <laughs> ขอให้มีความสุขนะคะ ตลกสนุกสนาน เพลิดเพลินมีสาระได้อันนั้นพร้อม ได้ตัวเลขพร้อม ถืกเลขพร้อมนะคะ คุณเอกชัยก็ลงสู่จอไปแล้ว แม่สารคามก็ลงสู่จอไปแล้ว วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุขก็วิ่งก็ลงสู่จอไปแล้วเซียนหนองคายก็ลงสู่จอไปแล้ว บัดนี้ เจ๊หมวยกทมกับท้อ ท้อได้แต่อย่าถอยเอาเจ๊หมวยกทมก่อนนะคะ ก็โด่งดังในกลุ่มของเจ๊แดงเนาะค่ะบอกว่าลาวฮานอยแต่เจ๊แดงไม่ได้เปิดกลุ่มกลุ่มเสียเงินเข้ามาทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนซื้อกาแฟเนาะ แต่เอก339 บาทแถมกาแฟน่ะเนาะกาแฟก็ราคา299แล้วเนาะค่ะบัดนี้ก็คิดแต่แค่ค่าส่ง เนาะ ที่399น่ะมันเกินไป100ใช่ไหมก็คิดค่าส่งกับค่าพนักงานเฮาที่ส่งแค่นั้นค่ะเนาะก็เท่ากับเข้ากลุ่มฟรีแต่ท่านได้ทานกาแฟที่มีคุณภาพไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็โด่งดังในกลุ่มไม่ว่าลาวฮานอยของคุณนั่นน่ะเนาะ แต่ <coughs> ที่นี่ กลุ่มเสียเงินนี่ไม่มีปักลิงก์หวยนะคะไม่มีเลย มีแต่ให้ข้อมูลล้วนๆท่านจะไปหาซื้อไหนก็ไปที่นี่ เขาเจ้าก็ไปหาซื้อหม่องอื่นในกลุ่มเจ๊แดงบ่มีค่ะ3-4กลุ่มเนี่ยเจ๊แดงบ่มี ให้แทงหวยค่ะเข้ามาเนี่ยก็คือ เว็บปลอมนะคะที่เจ๊แดงอ่ะ ที่เขาเอาโปรไฟล์เจ๊แดงไปทำกลุ่มทำหยังน่ะก็คือ กลุ่มปลอมค่ะท่านผู้ชมกลุ่มเจ๊แดงจะไม่มีวางลิงก์หวยเลยเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะนอกถ้าท่านเข้ากลุ่มปลอมน่ะจะมีวางลิงก์หวยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นที่รู้กันนะว่ากลุ่มจริงไม่มีวางลิงก์หวย กลุ่มปลอมนี่จะวางลิงก์หวยเนาะค่ะ ผู้ใดโดนคดีไปก็ไปเนาะเจ๊แดงแจ้งความไปแล้วถ้า ไอ้ปักลิงก์หวยในกลุ่มของเจ๊แดงนะไม่ใช่กลุ่มปลอมทั้งนั้นนะคะ ทีนี้ก็ท้อได้แต่อย่าถอยนี่เพิ่นก็โด่งดังในช่องเจ๊แดงคือกัน ก็ เอามาลง วิ่งของเพิ่นนี่บ่หลุด 7-8 งวดละค่ะเลขวิ่งท้อไม่ถอยโอ้ยลาวฮานอยเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ของคุณอันหมวยเจ๊หมวยกทมคือกันเนาะเจ๊แดงก็บอกให้ทราบ แต่งตัวนี้ทำไมเครียด <laughs> ว่าเรื่องเครียดๆผ่อนคลายจะได้ <laughs> เจ๊แดง เอาเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้เจ๊หมวยนี่ก็วิ่งถูกเด้ลงงวดก่อนนี่เนาะทีนี้ก็ห่างหายทีนี้ขอมาลงทุกงวดก็แล้วกันเนาะค่ะ บ่ได้ลงบ่หยังดอกเจ๊แดงยากเนาะเอาตั้งแต่ที่สำคัญสำคัญโอ้ย เจ๊หมวยว่าสำคัญบ่ดิสำคัญอยู่แต่ว่า เจ๊แดงยากก็บ่ได้เอาลงเนาะค่ะเนาะ ก็ สั่งซื้อครีมเขามาได้ค่ะ โปรอยู่ที่1,300นี่จะได้ลอตเตอรี่หนึ่งเด้อค่ะเจ๊แดงจองลอตเตอรี่ไว้แล้วเลขล่างก็อยู่ในมือเจ๊แดงเลขบนก็อยู่ในมือเจ๊แดงเจ๊แดงรู้แล้วว่าเลขล่างมาตัวใดเลขบนมาตัวใดเนาะค่ะ เจ๊แดงสั่งไว้เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ คุณเอกชัยก็ส่งเลขล่างมาแล้ว แล้วก็สามตัวก็มาแล้วโอ้ยลงคลิปหน้าคลิปหน้าแล้วก็คุณตะโกนคนตระกูลแสนสุขกะ ส่งมาแล้วส่งมาแล้วค่ะไอ้ที่สามตัวน่ะส่งมาแล้ว สิลงอันใดก่อน สิลงอันใดก่อนแต่ตอนนี้เอาเก็บหวยก่อนค่ะท่านผู้ชมสั่งซื้อครีมเขามาได้1,300ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบเท่ากับท่านได้ลอตเตอรี่50 บาทนะคะเท่ากับท่านได้ลอตเตอรี่50 บาท <coughs> เจ๊แดงกระท่าตรงนี้นะคะ อย่าบอกหลายเจ๊แดงเบิ่งเลขว่าซั่นโอ้ยเบิ่งตลกเพลิดเพลินไปกับเจ๊แดงเนี่ยอันนี้ทากลางวันค่ะทากลางวันเจ๊แดงทาท่านผู้ชมบอกว่าอยากเห็นหน้าเจ๊แดงบ่ได้ใส่แอป บ่ได้ใส่แอปแต่ว่า คนเราจะสวยได้ด้วยการบำรุงผิวหน้าซะก่อนแล้วก็ทาแป้งลงไปมันก็สวยค่ะลองท่านบ่แต่งเข้ามานี่ดูค่ะสวยน่ะนะที่เจ๊แดงสวยเพราะว่าอะไรขาวเพราะว่าอะไร สวยบ่ได้เทียบดาราเพิ่นเด้อค่ะสวยตามฉบับเจ๊แดง แล้วก็ บำรุงเข้าไปค่ะสบู่ครีมพอเฮาทาแป้งเนี่ยเฮาจะสวยถ่ายรูปออกมาสวยถ้าไม่ทาแป้งมันก็ธรรมดาคนเราจะสวยก็ต้องแต่งหน้าไปทาซื่อๆแล้วบ่ได้หยังออกแดดคุณจะเด่นได้ไงจะสวยได้ไงอย่างน้อยคุณไปออกไปข้างนอกบ้านคุณต้องทาแป้งนี่จะเข้าหน้าจะสวยกว่าหมู่อย่างน้อยก็ต้องลูบแป้งฝุ่นแล้วก็ทาลิปออกไปเบิดเลยค่ะสวยที่สุดเลยจะบอกให้เนาะ คนเฮาเด้อทาซื่อๆก็ต้องไม่ ทาแล้วบำรุงแล้วก็แป้งมาทามันจะจับหน้ามันจะสวยกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าหน้าเราอ่อนวัยหน้าเราผ่านการบำรุงมาแล้วเนาะค่ะ นั่นแหละครีมเจ๊แดงจะบำรุง หน้าบำรุงบำรุงบำรุง เอาไปเบิ่งหวย โอ้ยเอาออกได้บ่ <laughs> เอาออกได้บ่ โอ้ยแจ้งวะบัดนึงของเด็กของลูกของหลานค่ะเจ๊แดงมาแต่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะเนาะ ว่า สนุกสนานเพลิดเพลิน <laughs> เจ๊แดงคิดพิเรนพิเรน เอา เบิ่งหวย เพิ่นก็ส่งเข้ามาหลายมื้อแล้วค่ะ ตั้งแต่มื้อเริ่มแรกพุ้นละ บ่ได้ตามผู้ใดเด้อค่ะ เนาะ เจ๊หมวยกทม ทุกเซียนบ่ได้ตามผู้ใด เพิ่นส่งเข้ามาในมือเจ๊แดงนี่ ตั้งแต่มื้อหลังเลขหวยออกเด้อค่ะ สิขอบอกเลยเนาะ แต่ว่าบังเอิญมันตรงกันก็ซอยบ่ได้เนาะค่ะ คนตระกูลแสนสุขก็ส่งเข้ามาตั้งแต่เมื่อวาน คุณเอกชัยส่งเข้ามาเมื่อวานกับเมื่อเช้านี้เนาะ บ่ว่าเลขบนเลขล่าง บ่ว่าเลข 3 ตัวเนาะค่ะ เซียนหนองคายเขาส่งตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เขาส่งตั้งแต่วันที่ 18 เลยค่ะ หลังหวยออกก็ส่งมาเลยแหละเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในมือเจ๊แดง เจ๊แดงยังไม่ทำคลิปลงเท่านั้นเองเนาะค่ะเนาะ วิ่งบน 8 ตัวเดียว อ้าว วิ่งบน 8 ตัวเดียวอีกแล้วบ่ อ๋อ เหมือนใครคะ เหมือนใคร มันต้องมีคนเหมือน จะสูตรเดียวกันไหม น่าจะบ่สูตรเดียวกัน มันขาดหายไป 8228 นี่ดังระเบิดระเบิด ตอนนี้หาซื้อบ่มีแล้วค่ะ แต่เจ๊แดงบอกไว้เลยนะ เหมือนงวดที่แล้ว 9192 นี่ดัง ดังค่ะ คือคนเราเนี่ย เจ๊แดงจะบอกเคล็ดลับในช่องนี้เลยว่า ในตรงนี้เลยว่า เขาจะปั่นตัวที่นี่ แต่เขาจะไปออกตัวรอง รอง รองที่มันไม่เด่น เหมือนงวดที่ 7172 ใช่ไหม จะไปปั่น 7172 ผลสรุปมาออก 75 ทีนี้จะไปปั่นที่หยังที่ผ่านมาน่ะ 9192 ผลสรุปมันมาออก 97 ตัวรองๆ ลงมาค่ะ แต่ติดซื้อตัวรองๆ เป็นตัวหนักเลยค่ะเนาะ มักตัวใดนะคะ แต่ขอบอกว่างวดนี้ ฟันเลขคู่ค่ะ คู่คู่ค่ะ คู่คู่ มันไม่มีตัวไหนตอนนี้รอบนี้ ไม่มีแต่ 84 เนาะค่ะเนาะ บ่มีแต่ 84 ตัวเดียวค่ะ อยากให้ท่านซื้อไว้นำแน่เนาะ ตัวที่คนไม่มองเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวรองก็ 8668 นะคะเนาะ แต่เลขงวดนี้จะเป็นคู่คู่ มีกระแสบอกมาแล้ว เอา 8228 ให้ดังระเบิดระเบิด เราไปซื้อตัวอื่น ไม่ต้องซื้อตัวนี้ค่ะ แต่ว่าซื้อน้อยๆ ซื้อกันทุน แล้วก็ 81 08 68 58 ของเจ๊หมวยกทม เดี๋ยวต่อไปเจ๊แดงจะลงของคุณเอกชัย ของคุณมันอยู่ในมือหลายคนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงทยอยลงเนาะค่ะเนาะ ทั้งคุณเอกชัย ทั้งคนตระกูลแสนสุข ทั้งท้อได้แต่อย่าถอย เอาท้อได้แต่อย่าถอยจะมาคือเพื่อนไหม ของเพิ่นก็แน่นอนค่ะ เลขวิ่งอยากให้มองตรงนี้เลยค่ะ วิ่งถูกมาหลายงวดแล้วนะคะ เนาะ เอา เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ตอนนี้พนักงานเฮากำลังส่งของ แอดมินกำลังส่งของดังกวักกักกวักกักข้างนอก ส่งของทุกวันค่ะ ส่งด่วนทางไปรษณีย์ เอานี่บ่ได้ขายเด้อ ลืมมาดม <laughs> ส่งด่วนทางไปรษณีย์เนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าสบู่ก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรกันในหน้าจอ เดี๋ยวนี้ก็มีโปร 1,300 ได้ลอตเตอรี่ 1,250 ไม่ได้ลอตเตอรี่เท่ากับท่านซื้อลอตเตอรี่ในราคา 50 บาทนะคะ เพิ่มเงินอีก 50 บาทท่านก็ได้ลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่จะสั่งครีมเข้ามานะคะ ถ้าท่านเพิ่ม 50 บาท บอกว่าเพิ่มลอตเตอรี่ 50 บาทก็จะได้ เพิ่มลอตเตอรี่ก็จะได้ในราคา 1,300 เนาะค่ะเนาะ สั่งเข้ามาได้ทางเดือนสกาว ทางพหัส ทางแม่น้องคำแพง สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ทั้งหลายช่องทางนะคะ ทั้งมดแชนแนลนะคะ สั่งมาได้ทั้งหลายช่องทาง เจ๊แดงก็ขอตัวลาก่อน เดี๋ยวสิอัดคลิปอันอีหยังค่ะ ค่อยติดตามเนาะค่ะ จอคิวรอโอท้อได้แต่อย่าถอย เดี๋ยวจังต่อไปกะคุณเอกชัย คนตระกูลแสนสุข เอ้ย ไปก่อนค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกัน วิ่ง 8 นะคะ วิ่ง 8 ซื้อติด 8 ไว้ นี่น่าจะบนเนาะ น่าจะบนนะ หรืออาจจะเป็นบนล่าง แต่เจ๊หมวยไม่ได้เขียนไว้เนาะ งวดนี้บนละท่านผู้ชม ถ้านี่ซื้อเบิด 8 นะ ถ้า 8 อยู่บนเฮาได้สองเด้งเลยค่ะ ถ้า 8 อยู่ล่างเฮาก็ได้สองเด้งเลยค่ะ เพราะว่าถ้า 8 มาบนมาล่างนี่เฮารวยเลยค่ะ โอ้ย เอาแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะคะ เจ๊แดงจองลอตเตอรี่ไว้เบิดแล้วเด้นี่ ผู้ใดสิซื้ออันครีมก็สิได้ลอตเตอรี่นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ